สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Side Arms หายกันไปนานนะครับ วันนี้เรามาพิสูจน์กันเรื่อง ความเสถียรของปืนนะครับ Torture Test นะฮะทรมานปืนกันนิดหน่อย วันนี้เอามาคลุกดินคลุกฝุ่นนะครับ ไม่มีที่ไหนก็ ที่แถวบ้านผมนี่เอง โอเคนะครับ ปืนที่เราจะมาใช้พิสูจน์กันในวันนี้ ก็จะเป็นนะครับตัวนี้ Glock 17 นะครับ ตัวนี้ Glock 17 Gen 4 ทำสีมา Cerakote สวยงามนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Smith Wesson MP Pro 9 มม ทั้งคู่ เรามาลองดูกันว่า ตัวไหน จะทนและอึดกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาคลุกดินคลุกฝุ่น นะฮะ โยนนะครับ วานเพื่อนๆช่วยฝังมันหน่อย นะครับ วันนี้ในวิดีโอเราก็มี ได้รับเกียรติคุณเรมี่กับคุณเมโลนะครับ มาฝังปืนผม นะฮะ โอเค เรียบร้อย นะครับ ก็ต้องวานให้คุณเมโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Side Arm Channel นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัด ลพบุรีนะฮะ แล้วก็มาพิสูจน์ ว่าปืนตัวไหน จะดีกว่ากัน อันนี้ก็คุณเรมี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเรมี่พูดไทย ชัดไหมครับ
จัดครับ
<laughs> ฝากให้คุณ เมโลถ่ายวิดีโอให้หน่อย โอเค นะครับ เราจะมาเริ่มที่ Glock ก่อนนะ เราใส่กระสุนไป 3 นัดนะครับ เราแค่จะมาดูว่า ปืนเนี่ยมันฟังก์ชันปฏิบัติงานได้โอเคไหม สังเกต close up เลยนะฮะ ว่าปืนเนี่ยตอนนี้ เต็มไปด้วยขี้ดินนะครับ ถ้าปืนมันอยู่ในดินเนี่ย ก่อนอื่นคุณต้อง เขย่าดินออกให้เรียบร้อย โหลดขึ้นลำยิง นะครับ3 นัด โอเคนะครับ Glock สมคำล่ำลือ ครับ วางไว้ตรงนี้ ต่อไป Smith and Wesson นะครับ Smith and Wesson หลายๆ คนบอกว่าอาจจะยิงไม่ดีเท่า Glock นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะฮะว่ายิงได้ไหม3 นัดเหมือนกัน ครับ ยิงดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ ก็ มาพิสูจน์กันแล้วว่า ปืนสองกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนพลาสติกทั้งคู่ ยิงดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลุกดินคลุกฝุ่น นะครับคลุกทราย ซื้อได้ตามใจชอบนะฮะ แล้วแต่ชอบครับตัวไหน ชอบถูกใจจัดไปเลย